สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโค้ชบอลกับช่วง Hot News อัปเดตข่าวฮอตกับสอราม ก่อนฟังข่าวฝากไว้ด้วยครับ เชียร์บอลให้สนุก การเงินมั่นคง แอดไลน์มันเลยที่ @SL24 การันตีโปรดีที่สุด แน่นอนครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้การันตีตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าพวกเขาจะเหลือโปรแกรมลงเตะอีก 3 นัด หลังจากที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคู่ปรับร่วมเมืองที่รั้งรองจ่าฝูงอยู่ ดันเปิดบ้านแพ้เลสเตอร์ซิตี้ 1-2 เมื่อคืน นี่ถือเป็นแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษสมัยที่ 7 สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทีมที่ได้แชมป์ลีกจะเป็นทีมที่นำเป็นจ่าฝูง หรือไม่ก็อยู่อันดับต้นๆในช่วงคริสต์มาส แต่ว่าฤดูกาลนี้ครับแมนซิตี้เป็นแชมป์ทั้งที่อยู่ถึงอันดับ 8 ในช่วงคริสต์มาส ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาคือทีมที่มีอันดับแย่สุดในช่วงคริสต์มาส แต่จบด้วยการคว้าแชมป์ นี่คือความยอดเยี่ยมของเป็ป กวาดิโอร์ล่าผู้เป็นกุนซือ เป๊ปถือเป็นผู้จัดการทีมลำดับที่ 4 ครับ ที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างน้อย 3 สมัยต่อจากเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่ได้ 13 สมัย อาร์แซน เวนเกอร์ 3 สมัย และโชเซ่ มูรินโญ่อีก 3 สมัย และเป๊ปครับคว้าแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษได้ 3 สมัยจาก 5 ฤดูกาลแรก ซึ่งถือเป็นคนแรกที่ทำแบบนี้ได้ครับ นับตั้งแต่ที่เคนนี่ดันกลิชคุมลิเวอร์พูล 5 ซีซั่นแรก และสอยแชมป์ลีกในฤดูกาล 1985-86 1987-88 และ 1989-90 ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแฟนๆทัพเรือใบสีฟ้าด้วยครับ ซีซั่นนี้แม้ว่าพวกเขาจะออกสตาร์ทไม่ค่อยดี แต่ว่าสุดท้ายก็กลับมาได้ และพิสูจน์ให้รู้แล้วว่าคู่ควรกับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงแสดงความเห็นได้เต็มที่ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ติดตามได้ที่เพจ Facebook และ YouTube Channel โคตรบ้าบอล